สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ m y f l o s t t v นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมที่ดังมากๆนะครับนั่นคือ elder scrolls skyrim นะครับ <c oughs> ทีนี้ผมได้เล่นไปแล้วแหละแต่ก็จะสร้างใหม่นะครับเพื่อมาผชนภัยกับทุกๆคนนะครับแต่บางทีอาจจะไม่ได้เล่นติดติดกันนะครับซึ่ง my ครับก็โอเคห่างหายไปแล้ว ก็มันไม่ค่อยมีหัวข้อจะเล่นนะครับไมค์คา a f t เนี่ยก็อะไรที่เคยสอนไปแล้วก็สอนไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากทําเท่าไหร่นะครับ <c oughs> บางคนก็บอกให้ดูผมพี่แท็กเกิลแล้วมาทําก็มันก็นเหมือนไปลอกเรียนแบบเขานะแต่ทีนี้หลายๆคนเอาอีกหลายหลายๆคน,ออค,นคือถ้าเกิดใครบางคนนะครับสงสัยว่าทําไมกลับมาถ่ายสกายริมนะครับ <c oughs> พอเกมมันเก่าแล้วแต่มันก็ยังไฮเทคนะภาพชัดดีก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องมันเก่าอะไรนะครับคืออยากดูก็ดูมานะครับทีนี้ผมขอทำใจก่อนจะกด New กดนิวตัวะไรเนี่ย a n d e s c o r e Wait <clears throat> <coughs> to the games studio Peace in the Oh, the elder we. <coughs> ขย hey, ับได้ด้วยมาทำไมมันเอียงงี้เนี่ยอ๋อลงเนินวัดดีเพื่อนง่ายก็แเ่ลุยเอาไปเลย Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. They hadn't been looking for you. They'd stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me. You shouldn't be here. It's the storm the Empire wants. We're all brothers and sisters in binds now. Shut up back there. What's wrong with him, huh? <laughs> What's What's speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? The Jarl of Greenhelm? You're the leader of the rebellion. What if they captured you? Oh gods, where are they taking us? I don't know where we're going, but Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, what village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Talia, sir. The headsman is waiting. Good. Let's get this over with. Oh, ha. The Bella, Akatosh, the Vines, please help me. ชื่อของเทพเจ้านะครับของสกายลิมตอนนี้พวกทหารกำลังจะพาเราไปประหารนะครับ <c oughs> ซึ่งคนที่นั่งอยู่กับพวกเรานี่ก็มีคนแต่ละพื้นแต่ละพื้นบ้านนะครับบางคนอาจจะมาจากนอตนะครับนอตน,นอตน,นั่นก็คือเออคนพื้นเมืองของสกายลิมรู้แค่นี้แหละผมจรง Inside the house. Now. Oh. Yes, Papa. Sure, yeah, Why are we stopping? Why do you think? End of the line. Oh. Boom, boom-boom, boom-boom. See another yeah, thing. Let's, Let's go. Shoot keep the cards waiting. waiting for us. No, wait, we're not no, wait. rebels. <laughs> Face your death with some courage, speak. ตอนนี้คือเรายังไม่รู้นะครับเราจะเป็นพันอะไรนะครับซึ่งเราก็จะมาเลือกกันตรงนี้แหละ,ต,ละอหตอนนี้เรายังกดอะไรไม่ได้นะครับเอบิว No care of Rory's death. No, I'm not a rebel! You can't do this! Halt! You're not gonna kill me! Archers! Hey. Hey. Wait! You there. Step forward <coughs> Uh, tini a ป e you, <Are> you? ้พัวอยู่ทีนี้เราจะต้องมาเลือกหน้าตากันนะครับเอ้ยบอดเสียงเลยโอเคทีนี้ตรงนี้นะครับคือให้เลือกว่าเราจะเป็นตัวอะไรนะอันนี้คือวูดเอลโอ้หน้าตานะ่ากลัวจังเลดการดก็ผูออกคนอืมเป็รพเรียล ไฮเอลดักเอลบ,บ,บริตันบริตันโอ้โห,โหนอตลนหนาตาดีสุดละตรงนี้ก็จะเป็นที่บอกนะครับว่านอตอย่างนอตนี่ก็คือชาวพื้นเมืองของสกายลิมพวกเขาทัองสูง เรามีเส้นผมยาวๆมั้งมีแข็งแรงและเออคือบางทีผมก็ไม่รู้คำศัพท์ไม่ค่อยรู้คำศัพท์นะเสร็จแล้วต่อไปบอดี้ยอันนี้อืเอ้เพศเออเพศหญิงเพศชายเพศหญิงเพศชายเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเลือกเพศชายพิเซตพิเซตนี่คืออะไร อืมอันนี้เหมือนจะแรนดอมให้นะครับเอ่อสเลอร์สกินโทนสกินโทนก็คือสีผิวต้องสีขาวต่อไปเวทก็คือน้ำหนักเออกล้ามนะครับโอ้โหโคตรผอมวิอืมคำใหญ่เกินไปประมาณนี้นะครับอาร์ฟอสเราต่อไปหัวคอมเพล็กซ์ชัน อืมอันนี้คือเรามาเลือกองนนียเ,ยเดิร์ดความจริงมันน่าจะแปลว่าดินนะนี่ทำไมกดไม่ได้อ๋อก็คือ <c oughs> รอยย่นบนหน้านะครับยิงปรับมากลอยย่นก็ยิงเยอะ <c oughs> ดูขึ้นคือ ทำไมเม,มาส์ในสกา์ลีมันกดยากอย่างนี้อุ๊ปโอ้ไม้เราไม้ไม้ไม้อย่าพี่ช็อ,ชอตครับอันนี้คือแผลรอยแผลเป็นนะเราไม่ลอยแผลเป็นได้ไหมเนี่ยอืืมเราไม่เอารอยแผลเป็นนะครับพราะเพ้นท์ อนี่ก็คือพวกสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของกองทัพมัง้ง <c oughs> มันจะเอาให้หน้าดำไปเลยไม่ดีไหมเนี่ยอันนี้มีให้หารด้วยนะครับผมเพิ่งรู้ ไม่ฉันชื่อประารอันนี้ก็คือสีของไอสัญลักษณ์ของกองทัพนะครัโนสไทโนตก็คือจมูกแบบแบบอืมเจ้าจมูกแหลมจมูกจม,จมูกจมูกด่างแแมกก็เลือกนะครับอย่างผมวันนี้เนี่ยเท่ อันนี้ก็คือความสูงความยาวของจมูกนะครับอ่าน,นี่คือจมูกสัน้นจมูกยาวเราต้องจมูกปานกลางอืมอันนี้คือความยาวของดั้งนะครับอืมอู้ดั้งยาวมากประมาณนี้นครับเทกำลังเทเลยเสร็จแล้วจ้าอันนี้คืออ่าอันนี้คือตรงตรง ไอ้ตรงเนี้ยตรงกลามมั้งอืมเราเอาให้สุดไปเลยต่อไปความสูงของไอเน,นี้ไอเน,นี้ยนะครับเอาสุดไปเลยนะครับ <c oughs> แก่แกเวอเอ่อตึง,ตง <c oughs> ชิคโบนก,ก็คือก็คือไอตรงเนี้ยไอตรงแก้มนะอืมเราเอาสุดความกวา้างอืมสุดเหมือนกันดูดิมันดูหนะ้ามันอ้วนๆนะเออกดไม่ได้อืมประมาณนี้เดีน,น,นี้

โมเล่มันขยับยากอ่าน,นี่ <c oughs> โอเคครับถ้าเกิดคุณได้แล้วกดกด R น,นะครับภาพ finish end name your character โอเคทีนี้ก็มาพิมพ์ชื่อครับโอ้ a r t ครับ f l o s s อืม <laughs <laughs> pues mm ตระกูลไหนไม่รู้อรเ็นอไม่มีชื่อในลิสต์อ๋อ oh, คนที่ไม่มีชื่อในลิสต์ก็จะไปตายนะครับ Oh, auto saving. Deinheit automatisch. Oh frick! Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. เสียงไรเลยก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวมันมีดีแน oh, ่นอนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอดีแน่ตกสวนอะไรครับป้าต่อแล้วไม่ไม่เขาเขากงจะไป My ancestors are smiling uh, at me, Imperials. you say, oh you say, you say. But yet, though, who could you? ไอ้ปล่อยฉันดิให้ฉันจะไปต่อยเสียงอะไรหังกรมาน่เลยเอ้เราจะโดนประหารน่ด้วยฮะเอาละเอาละ หัวเอ้าทำไมเรานอนแต่แขงอู้มอ,อมันมาแล้วโอ้เราก็ตดอารแล้วโอ้อสุวินมมา